ดีค่ะ อะไรนะ อ่ะขออนุญาตถามวัตถุประสงค์การจัดงาน Watsons Pride ในวันนี้หน่อยละกันนะคะ
ค่ะก็ วันนี้วสันต์จัดงาน Pride Happening นะคะก็เพื่อเราอยากจะสนับสนุนความเสมอภาคนะของทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเท่าเทียมกัน นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆของเราทุกคน
จริงๆมุมมองนี้เรื่องความเท่าเทียมความหลากหลายกับการมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างคะ
คืออย่างที่บอกคือโดยส่วนตัวนี่เชื่อว่าทุกคนเสมอภาคกันเสมอมา อันนี้เป็นโอกาสที่เราจะ shine หรือว่าแสดงออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและสนับสนุนและเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
ค่ะอย่างน้องหยิ่นนะคะวันนี้ได้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ก็เป็นเกียรติเลยครับดีใจที่ทาง Watsons เลือกให้ผมได้เข้ามาร่วมแคมเปญนี้และงานร่วมงานนี้นะก็คือดีใจที่ ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรก็มีส่วนร่วมนะ
อย่างวันนี้แฟนๆมารอขอบเต็มไปหมดเลยอยากจะขอบคุณอะไรพวกเขาไหมคะ
ดีใจมากครับคือผมตื่นเต้นมากทาง Watsons นี่ให้ผมจัดมินิคอนเสิร์ตไปแล้ว3เพลงนะฮะคือถ้าไม่ได้แฟนๆนี่ผม เครียดมากเลยนะแต่ว่ามีแฟนๆที่ช่วยร้องเพลงอะไรก็คือผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ
อย่างผลงานหลังจากนี้จะมีอะไรให้ติดตามบ้างคะ
ก็จะเป็นอย่างของผมก็จะเป็นคอนเสิร์ตครับผม เป็นคอนเสิร์ตคู่กับพี่วอชื่อคอนเสิร์ตดอกนีออนรอรักครับผมจะเป็นธีมลูกทุ่ง ใหม่มากสำหรับผมนะ
แล้วตอนนี้แบบความคืบหน้าอะไรไปถึงไหนแล้ว
เรื่องโชว์เรื่องเพลงอะไรเงี้ยก็จัดการเรื่องลิขสิทธิ์ทุกอย่างแล้วแล้วก็รอตอนนี้รอวันซ้อม
มีแต่
จริงๆมันเป็นคอนเสิร์ตหรือว่ามันจะเป็นซีรีส์ด้วยเพราะหลายคนเดาว่ามันเป็นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วมันจะมีซีรีส์ด้วย
แรกๆเป็นคอนเสิร์ตอย่างเดียวครับแต่ว่าถ้าทุกคนดูชอบมากอะ ทาง ทีมผมเริ่มจะดูคล้อยตามไปกับคนที่ชื่นชอบแล้ว
เพราะหลายคนบอกมองเห็นเราใน X บอกว่าเรามีใส่ชุดตำรวจด้วย
วาย
ว่า
อันนั้นผมอาจจะคอสเพลย์เฉยๆก็ได้
คอสเพลย์หนูไปเจอตรงไหนลูกคอสเพลย์ตรงนั้น
คอสเพลย์ ไปงานคอสเพลย์เกมครับ
รู้สึกไงว่า trailer ออกมาหลายคน happy ยิ้มอยากเห็นซีรีส์วายเวอร์ชันนี้
จริงๆผมเพิ่งรู้นะว่ามันแปลกใหม่ แบบหลายๆคนพูดว่าเฮ้ยน้อยคนทำหรืออาจจะยังไม่มีคนทำนะ ก็ดีใจที่ได้ลองครับเหมือน จริงๆแล้วเทรนด์หลายๆอย่างมันพุ่งไปข้างหน้าแล้วมันก็จะวนกลับมา
อ่ะ
ต้นๆอยู่แล้วเนี่ยอันนี้มันจะออกแนวละครละครหน่อยซึ่งหลายๆคนดูชื่นชอบก็ ทางทีมน่าจะไว้พิจารณา
แต่เขาบอกว่าถ้ามันเป็น trailer คอนเสิร์ตทำไมเราถึงสองคนเล่นใหญ่ขนาดนี้
จริงๆเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่รอบ Partner in Crime นะครับ
อ่า
ก่อนที่จะไปเป็นแจ็คโจ๊กอะไรเงี้ยก็จะมีการ เล่นใหญ่แบบนี้อยู่แล้วเป็นสไตล์เขา
สดงว่าทายได้เลยว่าคนที่ไปเนี่ยก็ต้องแต่งตัวเป็นธีมงานวัดเลย หรือเป็นแบบสาวโรงงานหรือยังไง
เดี๋ยวผมว่าข้อมูลออกมามันจะยิ่งชัดขึ้นอีก
อ่า
ธีมมันอาจจะโหดขึ้นสั้นสั้นลงทุกคนก็แต่งตัวตามธีมได้หรือไม่ต้องก็ได้ครับแบบเน้นเข้าร่วมก็ได้เน้นสนุก
ใน part ของเราตื่นเต้นแค่ไหน
อะไรนะฮะ
ใน part ของเราสองคนมันตื่นเต้นแค่ไหน
อย่างผมนี่ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าร้องลูกทุ่งนี่ไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆเลยฮะ
อ่า
อาจจะต้องฝึกและทำการบ้านพอสมควรก็หนักเลยครับแต่จะเต็มที่
เออแต่ว่าใน trailer คือวอค่อนข้างที่จะแบบว่าว่าวอีสานได้แบบม่วนมาก
เขามีโค้ชอยู่ครับ ก็คือพี่หนุ่ม
อ๋อ
นั่นแหละคอยแบบปรับคำให้แล้วผมว่าจริงๆเก่งนะเพราะว่าปกติ
อ่า
dialogue เวลาซีรีส์อ่ะ คือเวลามันยาวนักแสดงเราจะใช้สมองจำอยู่แล้วพร้อมกับแสดงท่าทีอะไรเงี้ยแล้วพอ เหมือนต้องพูดคำที่เราไม่ชินนะเขาก็น่าจะ ยากขึ้นไปอีกแต่เขาก็ทำได้ก็ดี
อืมอืมตอนนี้เตรียมตัวไปถึงขั้นไหนแล้วครับผม
ก็เพลงเลือกไปหมดแล้วอาจจะไปตบตีเรื่องลิขสิทธิ์กันนิดนึงแล้วก็ค่อยคัดเหลือเพลง
อืม แสดงว่าถ้าเมื่อกี้กระแสมันดีก็จะมีซีรีส์ตามมาหรือว่ามันมีแล้ว
ว่า
อันนี้พี่ไม่ได้ spoil ว้ายแสดงว่ามี
ไม่เอาไม่เดี๋ยวพูดไปก็ไม่รู้ไงแบบว่ารอชมแล้วกันครับ
อ่ะ เออ
ถ้าชอบก็ดันเยอะๆครับอาจจะมี
อันนี้ต้องดันใครเพราะเราสองคนพร้อมต้องไปบอกผู้จัดการเราบอกทีมบ้านหลังบ้านเรา
กดดันผู้จัดการผมก็ได้ครับ
เออ
ตัวผมก็ทำตามคำสั่ง
เอออันนี้เราจะได้คอนเสิร์ตนี้บอกได้ยังว่ามีเมื่อไหร่
มีครับตุลาครับผมวันที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ11 12
อืม
วสันต์สปอนได้นะครับ
วสันต์จะไปร่วมในโปรเจกต์นี้ไหมคะ
โอ้โฮมาอย่างงี้มันก็ต้องเดี๋ยวต้องปรึกษาทีม
รอเล่นเราเดี๋ยวไปคุยกับผู้จัดการได้เลยครับมันมัดมือชกกันหน่อยรอเล่นนะขอโทษครับ
วสันต์ช่วยฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ว่าจะมีให้เห็นอีกไหมอะไรเงี้ย
อ่ะ
ฝากนิดนึงได้ไหม
ผู้บริหารก่อน
อ๋อ
คะสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวฟังเพลินเลย กิจกรรมอย่างนี้ก็จะมีอีกเรื่อยๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนวัตสันที่ตลอดมาแล้วก็ขอบคุณด้วย
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.